ผักกะเดาลวกจ้ะพี่น้องจ้า มีลาบเป็ดนำจ้าลาบเป็ดป้าแมวจ้ะ ต้มเป็ดป้าแมวเนาะค่ะเพิ่นแบ่งปันเอามาให้ ก็มีแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้แกงแหนงหน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้องจ้า ใส่เห็ดผึ้งยูคาเนาะค่ะเนาะแซ่บแซ่บค่ะปิ้งปลาทูจ้ะพี่น้องจ้าปิ้งปลาทูค่ะปิ้งปลาทูกินกับตำบักถั่วเขียวปีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีตอนปลาแดกนำเด้อค่ะเด้อตำบักถั่วเขียวปีใส่มะกอกจ้ะพี่น้อง มามาค่ะพี่น้องมากินนำกันจ้า สวัสดีจ้ามาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ กินคนเดียวค่ะพี่น้องมาค่ะมา สะเดาหวานหวานค่ะสะเดาขมแล้วค่ะจะบจะบ่ขมค่ะ ลาบเป็น อืม แซ่บ ลาบเป็ดป้าแมวป้าแมวแซ่บขนาด ต้มเป็ดค่ะ อืมแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาทูค่ะ เสียงอัน เสียงเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนหยอกกันกับลูกเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเสียงแทรกเข้ามาเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ มันจะน่าแซ่บๆ อุ่นข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง อุ่นข้าวเหนียวเขาไหม แกงไหม ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาแล้ว ผักกระเดา มันมัน ลูกซ้ายก็ได้ เดี๋ยวออกมา อืม แซ่บหลาย ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง กินข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กับมีหมู่กินข้าวเนี่ย แซ่บขนาด หืม ป้า เทวดาคืออัน ห้องอย่างเท่าไหร่ ก็คือกินหยังหรือหลายอย่างหลายแนวหลายพี่น้อง ร้านค้าปิดปิดร้านแล้ว อืมข้าวเหนียวครับ ข้าวมันค่ะเนาะ อุ่นเท่าเดียวก็เหนียวแล้ว อืม เย็น เขาวางไว้จนเย็น คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินคนเดียวก็แซ่บคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี่มาดามสุ่ยขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ มาดามสุ่ยขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้พี่พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ Thank you. บ๊ายบาย